สวัสดีครับ จากร้าน Lanna denim เชียงใหม่ครับ วันนี้มีงานแบรนด์ seventy-four Denim นะฮะ ตัวนี้กระบอกตรงครับ รุ่นอัสนี นะครับ รุ่นอัสนี ป้ายหนังแท้ครับ หนา สองถึงสาม มิลนะครับ เป็นงานปั๊มจม ปั๊มด้วยความร้อน นะครับ หนังวัวฟอกฝาด งานเย็บเดินด้ายสามเส้นครับ งานเย็บเดินด้ายสามเส้น นะฮะยางกระเป๋าที่สวยครับ เอกลักษณ์ครับ เป็นงานรูปปักสายฟ้านะครับ ตัวนี้ ปักด้ายทอง นะครับ ตัวผ้าสี midnight เข้มมากนะฮะตัวนี้ ใส่ปั่นเฟดได้สบายๆ น้ำหนักผ้า สิบห้า ออนซ์น้ำหนักเต็มนะครับ เป็นงานปักขอบเอวครับ นะครับ กระดุมช่อมะกอก นะครับ ช่อมะกอก ทองแดงรมดำ ตัวผ้าอย่างที่บอกครับสวยๆ นะครับ ด้านในนะครับ กระเป๋าผ้าแคนวาสสกรีน ของทางแบรนด์ งานเย็บงานโพ้งสวยมากครับ ขึ้นชื่อครับ ราคาอยู่ที่ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท วันนี้กระบอกตรงเข้ามานะครับ อย่างที่เห็นเลยรายละเอียดสวยมาก งานเย็บงานโพ้งนะครับ เย็บลูกโซ่ทั้งตัว นะครับ ตัวนี้เข้ามาเติมสต็อกเลย นะครับ ผ้าสี midnight เข้มๆ งานผ้าสี midnight เข้มๆเลยครับ วันนี้เข้ามาอีกแล้วนะครับ ถ้าสนใจนะครับ ทักถามได้มีของพร้อมส่งนะครับ ตั้งแต่เบอร์ ยี่สิบแปด ถึง สี่สิบสอง เลยครับ นะครับ ตอนเย็นเจอกันนะครับในไลฟ์ ขอบคุณครับที่ติดตามครับ สวัสดีครับ